ต่อไปนี้การไลฟ์สดของเพื่อนๆจะไม่ยากอีกต่อไป เพราะว่าผมมีตัวนี้ครับ เจ้าซาวด์การ์ด C100 พร้อมไมโครโฟน 1 ชุดมีขาตั้งและสายต่อมาให้ด้วย ต่อสายออกแค่ 3 เส้นจบครับ ช่องแรกต่อกับหูฟังเป็นมอนิเตอร์ ซึ่งหูฟังตัวนี้เขาให้มาด้วยนะครับ ยาวถึง 3 เมตร ช่องที่ 2 ต่อไมค์ครับ ไมโครโฟนฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล test ช่องสุดท้ายต่อสัญญาณ OTG ออกไปที่โทรศัพท์ที่เราทำการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ครับ โอเค แค่นี้จบเลย เบื้องต้นง่ายๆ เท่านี้เองนะฮะ เจ้าซาวด์การ์ดตัวนี้เขามีแบตในตัวไม่ต้องเสียบไฟเลย ยกเว้นตอนแบตหมดนะครับ ยังไงก็ต้องเสียบไฟไว้หน่อย มาพร้อมกับเอฟเฟกต์เสียงถึง 12 แบบ อยากเปิดเพลงตอนไลฟ์สดไม่ยากครับ เชื่อมต่อบลูทูธที่ชื่อ C100 เชื่อมต่อแล้วเพลงมาทันทีครับ เปิดเพลง
Pump up the volume, dance, dance.
สำหรับงานดีเจปุ่มนี้สำคัญมากๆ กดปุ๊บเนี่ย เวลาเราพูดเสียงเพลงจะ drop ลงนะฮะ อย่างนี้เลย